เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เรากลับมาล่าค่าหัว และเราเจอคนค่าหัว 26M ซะด้วย และไอ้นี่มันก็ตึงซะด้วยเนี่ยยิงไปก่อนละกันนะครับ 1,500 damage โอ้ทำไมเอฟเฟกต์มันดูอลังการจังไปไหนได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้เล่นอยู่ได้เจ็บอยู่เอาดิเพอๆ 26M มีตายนะทุกคนทำไปเล่นนะมีโอกาสฆ่าได้เนี่ยยิงอัดต่อเฮ้ยเอาดิเอาดิ 26M วิ่งหนีจากนะครับบอกเลยเอายิงต่อวิ่งไม่โดนได้ไงวะกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห กลับมาแล้วกับ YouTube และก็ YouTube บอกเลยว่าเจมหายไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับเพราะเนื่องจากว่าเจมเป็นโควิดนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้ทำ YouTube นะครับแต่ทำไมกลับมาเล่น Blox Fruits ตอนนี้อีกทีทำไมเราถึงเป็นไอ้เจ้า noob มี่นะครับทำไมถึงเป็นไอ้เจ้าตัว noob เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะคิดถึงทุกคนมากๆนะครับตอนนี้เสียงเจมอาจจะแบบว่าเปลี่ยนไปนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบว่ามีไอนะครับทุกคน I love you จะบ้าหรือไอคอไอแขกนะครับทุกคนอาจจะมีไอบ้างนะครับเพราะว่าก็ยังแบบหลงเหลือโควิดจริงๆโควิดคือหายไปแล้วแต่ว่าอาจจะเหลืออาการหลังโควิดนะครับทุกคนก็ทราบเอาก็แจ้งเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งคลิปนี้เราก็จะกลับมาเล่น Blox Fruits กันนะครับซึ่งเรามีเป้าหมายในการไปล่าค่าหัวซึ่งในตอนนี้ก็ตายซะแล้วนะบักฮาใครมันมาคาร่าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าช่องของเราค่อนข้างจะเป็นช่องเกี่ยวกับการล่าค่าหัวนะแต่ว่าคอนเทนต์ในวันนี้ก็เอาจริงๆก็คือยังคิดไม่ออกนะครับก็คือไม่ได้คิดแหละเอาตรงๆสารภาพตามตรงเลยว่าไม่ได้คิดนะครับเพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดนะครับทุกคนก็ไม่ได้คิดงั้นเอาเป็นว่าเราจะไปล่าค่าหัวจากสิ่งที่เราอยากเล่นละกันนะครับจากของที่เราอยากเล่นละกันนะซึ่งของที่เราอยากเล่นเนี่ยก็อยากเล่นอะไรอ่ะเอาเป็นโพวี2อ่ะซึ่งก็หยิบมาแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นผลปีศาจกันดีกว่านะครับผลปีศาจตอนนี้เล่นแสงอยู่แต่ว่าไม่อยากเล่นผลแสงอะทุกคนอยากเล่นผลอะไรดีโมจิมันยังโกงอยู่ไหมไม่ได้จับมานานคือไม่ได้ล่าค่าหัวมานานมากๆนะครับงั้นเอาเป็นว่าเล่นผลดาก้อนผลมังกรละกันนะครับวัยรุ่นเดี๋ยวเราลองเอามังกรมาล่าค่าหัวซิแล้วก็เล่นเป็นสายผลนะครับเบื่อไอ้เจ้า noob อะทำไมคนในเซิร์ฟเป็น noob สงสัย Roblox น่าจะมีอาการ bug อาการนะครับทุกคนโอเคเอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เรากลับมาล่าค่าหัวและเราเจอคนค่าหัว 26M ซะด้วยมาเลยอยากเจอคนเก่งๆนะครับคุณผู้ชมยังไงฝากกันเป็นกำลังใจกดไลค์ติดตามให้เจมกันด้วยนะครับและก็ฝากร้าน Jamemy ช็อปเอาไว้หน่อยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้มีคนกดไลค์ 3,000 ขึ้นถ้าเกิดมีคนกดไลค์ 3,000 ขึ้นเอาเป็นว่าพี่จะมาไลฟ์สดเต้นละกันทุกคนเอาแบบมาเต้นทั้งคืนให้ทุกคนดูละกันนะครับถ้าเกิดมีคนกดไลค์ 3,000 นะครับพี่จะมาเต้นทั้งคืนเลยทุกคนเอาแบบว่าดีดๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าคิดถึงทุกคนนะครับ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปล่าค่าหัวกันดีกว่านะจ๊ะเก่าไม่เก่าไม่รู้แต่ท้า 26M PVP แล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเผ่าก็ไม่มีสีซะด้วยมาในขอดูซิว่าเราไม่ได้มาล่าค่าหัวกันเป็นดงเป็นเดือนเอาลืมเปิด PVP บักขำเจมโอ้โถลืมไปได้คือเราไม่ได้ล่ามาล่าค่าหัวพูดไม่ถูกแล้วแหละคือเราไม่ได้มาล่าค่าหัวกันค่อนข้างจะนานมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือยังจะหลงเหลือพอจะมีอยู่ไหมนะและไอ้นี่มันก็ตึงซะด้วยเนี่ยยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ 1,500 damage โอ้ทำไมเอฟเฟกต์มันดูอลังการจังดูอลังการงานทรงงานสร้างจังไหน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 เฮ้ย ไม่เล่นนานลืม combo ลืม combo ตอกสดๆไปก่อนตอกสดๆไปก่อน ไปไหนไปไหนไอ้หนุ่ม ไปไหนได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้เล่นอยู่ได้เจ็บอยู่เอาดิเพอๆ 26M มีตายนะทุกคนทำไปเล่นนะมีโอกาสฆ่าได้เนี่ย ขึ้นน้ำไปก่อนแล้วก็ยิงอัดดากยิงอัดดากอุ้ยโดนขัดโดนขัด โอ้โหไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเจ็บเจ็บก็มีเจ็บอยู่ก็มีเจ็บอยู่ ฉีดน้ำไปก่อนรู้จักคาราเต้ป่ะคาราเต้คาราเต้ชักแมนนี่ทุกคนโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มตอกสดสดตอกสดสดยิงแบบว่าอุ้ยโอ้โหเปิดเผ่าเลยไอ้นี่เปิดเผ่าไอ้นี่ขี้โกงมีเผ่าเราไม่มีเผ่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเล่นชิวๆชิวๆข้างหัวอาจจะมีเสียเล่นที่มือร้อนที่หัวนะทุกคนกลับมาเล่นก็ยังไม่อยากจะคิดมากนะครับเอาจับโดน จับโดนด้วยทุกคนไม่ตายยิงอัดต่อเฮ้ยเอาดิเอาดิ 26M วิ่งหนีจากนะครับบอกเลยเอายิงต่อวิ่งไม่โดนได้ไงวะมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแหละไม่โดนเนี่ยโอ้โหแล้วคืออย่างไวอ่ะโอ้โหโดนแน่เจมส์ไปไหนแล้ววิ่งไวจังอ่ะคือเรายังไม่แปลงร่างเป็นร่างมังกรนะเอาจริงๆถ้าแปลงมาจะตายไหมเนี่ยแปลงมาก็คือเขาน่าจะหนีนะครับ เขาน่าจะหนีนะครับฉะนั้นจะไม่แปลงนะจะฆ่าได้ไหมฮะอุ้ยโอ้โหจะตายแต่ไม่ยอมตายอะแบบคนดวงดีอะก็คือเขาไม่ยอมลงอันนี้มาเลยนะคือไม่ยอมลงพื้นมาเลยคือมังกรมันต้องยิงบนพื้นนะครับยิงบนฟ้ามันจะ skill โดนยากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะแค่โดนยากเราไปไหนแล้วอะไปเผานานจังอะไปรุ่นเผามีนานจังอะตาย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 โอ้โหอย่างแรงคือถ้าไม่ติดว่ามีพงมีเผานี่คือตายไปแล้วนะบอกเลยวัยรุ่นแต่ว่าโชคดีไป เอาว่าทุกคนกลับมาเล่นกลับมาล่าฝีมือก็ยังจะพอมีแบบพอสูสีพอสู้ได้นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเมื่อกี้โอ้โหถ้า buff เท่ากันเผลอๆอาจจะแบบว่ามีลงมีร่วงก็เป็นไปได้นะครับอันนี้พูดจากความเป็นจริงนะครับไม่ได้แบบว่าอ้างนะครับวัยรุ่นแต่ก็อาจจะมีอ้างนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราหาเปลี่ยนผลกันบ้างดีกว่านะครับผลต่อไปเราจะเล่นผลอะไรดี ผลไหนมันโกงๆมั้งอะโมจิมันยังโกงอยู่ป่ะโมจิอ่ะลองเล่นโมจิดูซิเอาโมจิมาเล่นกับอะไรดีอ่ะเล่นกับไอ้เจ้าโพวี2ไปละกันนะครับน่าจะเข้ากันอยู่แต่หมัดอยากเปลี่ยนมากเลยไม่อยากเล่นหมัดไอ้เจ้าหมัดน้ำอยากเล่นหมัดอื่นแต่ก็ตั้งไปละกันคนนี้ค่อนข้างจะถามว่าตึงไหมก็กลางๆละกันนะครับไม่รู้สึกว่าเฮ้ยโหไปประมาทเขาเกือบไปแล้วก็เอาเป็นว่าก็ตึงดีกว่านะครับ <laughs> ตึงดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วอ่ะเองตึงแล้วไอ้หนุ่มเอาพี่โมจิไม่ตื่นด้วยเจริญพรชิบไปแล้วทุกคนโมจิไม่ตื่นโมจิไม่ตื่น สู้ชีวิตมากอนาถจริงโมจิไม่ตื่นลืมไปว่ายังไม่ได้ทำโมจิตื่นมันไม่ใช่รหัสหลักเรารหัสหลักไปแล้วโอ้โห โคตรโหดโคตรแรงเลยอะไรวะเนี่ย อะไรมันจะโหดขนาดนี้ Bye you are going can you spin เขาคุยอะไรกันมาทุกคนให้มาสุ่มอันนี้เหรอหรือว่าต้องการผม spin มาเมื่อกี้หรือว่าให้มาสุ่มอันนี้ให้มาสุ่มอันนี้ให้หน่อยผลปีศาจอ่ะอุ้ยได้ผล dark มาทุกคนผล dark ก็ค่อนข้างจะเป็นผลหนึ่งที่ก็ลากหัวดีแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับแต่ก็เก็บลงสต็อกไว้ก่อนละกันเขาบอกว่าเขาต้องการผลแสงเหรอผลแสงกับผล dark ใช่ไหมอ่ะมานั่งเลยเดี๋ยวเราจะมา trade ให้ we have com อะไรเนี่ยต้องเขา trade ครบแล้วใช่ไหมเฮ้ยมา trade กันหน่อยวัยรุ่นเฮ้ยมาคุยกัน2คนเลยเหรอปักหำมาคุยกันหน่อยไม่ได้เหรอครับวัยรุ่นเขาไม่สนใจเราทุกคนเขาไม่สนใจเราเลยเฮ้ยแล้วไม่ใช่อากาศนะเว้ยวัยรุ่นมา trade กันดีกว่ามาโอเคต้องรอ4ชั่วโมงของเขารอ8ชั่วโมงไม่รู้ว่าแปลผิดแปลถูกนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันละกันนะครับถ้ามันจะย้ายเซิร์ฟไปหาเซิร์ฟสิงคโปร์ทำไมรู้สึกว่าเซิร์ฟสิงคโปร์มันหาไม่เจอเลยว่ามันไม่มีเซิร์ฟสิงคโปร์ไม่มีนะเนี่ยใช่ไหมมีแต่โปแลนด์มีแต่อังกฤษมีแต่แคลิฟอร์เนียโอ้โหอะไรเนี่ยมันเล่นมันจะ lag ไหมเนี่ยน่าจะไม่เหลือขี้นะครับทุกคนน่าจะ lag นะ lag กระจายอะมารอบนี้เราจะลงฝั่ง pirate กันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าค่าหัวเราต้องไม่ตกแล้วหลังจากที่แพ้คนเมื่อกี้มา2รอบนะทุกคนรอบนี้เราจะไม่ยอมแพ้ละ เราเปลี่ยนของกันบ้างดีกว่าไหมจริงๆที่เกียจไปเปลี่ยนหมัดอะหมัดอะช่างมันไปแล้วกันแต่ว่าดาบก็เดี๋ยวเราเล่นเป็นในเจ้าสไปกี้มั่งดีกว่าทุกคนสไปกี้มีไหมเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หยิบมาก่อนเลยแหละ <coughs> อาจจะมีอาการไอบ้างขออภัยด้วยนะครับมาไอ้หนุ่มน้อยโอ้โหมันมาฟันเอ้ยทำไมโยรุมันเป็นอย่างเงี้ยโยรุมันเปลี่ยนสีได้เหรอเฮ้ยอย่างจ้าบเลยอ่ะต้องการอะไรไอ้พ่อหนุ่มก๊อตเอเนลเรามีอะไรแรกบ้างเนี่ยผลปีศาจตึงๆเราไม่ค่อยมีเฮ้ยมีผล portal เหรอโอ้โหมีผลโหดจังอะวัยรุ่นเราไม่มีอะไรเลยอะเอาผลนี้ไปไหมเอาไปกินมากินโลของมีแล้วไม่มีผลตึงๆเลยไม่กล้าไปโชว์นะครับอายเขาผลดีๆไม่มีเลยจ้าโอ้โหเซิร์ฟนี้มีแต่ noob นะครับทุกคนทำอะไรวัยรุ่นทำอะไรกันนะ มา trade ผลมา trade ผลเฮ้ยทำไมคนนี้มันออกมันก็เป็น noob เหมือนกันนี่ว่ะพอกลับมาเล่น Blox Fruits รู้สึกว่าค่อนข้างจะนึกถึงสมัยก่อนนะแบบช่วงที่มาเล่นแรกๆค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นจริงๆตอนนี้ก็ตื่นเต้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานก็เล่นให้หายคิดถึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปจริงจังนะครับทุกคนบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีเกมอื่นมานะครับแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดแบบบ่อยๆนะครับยังไงฝากกันกดไลค์ติดตาม Jamemy ให้กันด้วยนะครับเอาละนี่แหละเจอแล้วเจอคนให้ล่าข้างหัวแล้วผลโมจิซะด้วยมาเลยผลโมจิซะด้วยเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดโอ้โหได้เป็นเผาปลาเผาปลาเจอเผาปลาก็ท้อสิโอ้โหแล้วแบบตีไม่เข้าเลย อ่ะนี่ไงเข้าแล้วโอ้โห ยืนนิ่งโอ้โห เหมือนเขาแบบอ่อนให้เราอ่ะจริงๆเอาจริงๆนะเหมือน เล่นอย่างอ่อนให้เราเลยอ่อนให้ก็ดีแล้วไปรุ่นขอค่ามาเถอะขอค่าบ้างมานี่มาดึงกลับมาแล้วก็ skill ปึ๊บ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 นี่ต่อยแตกอ่ะแล้วก็นี่แน่เรียบร้อย1 kill 1 kill มาแล้วจะบ้าตายการฆ่าใครสักคนช่วงนี้รู้สึกว่ามันยากมันเย็นเหลือเกินวันดีไปรุ่นเวล700วันดีอ้าวเวลน้อยแต่ทำตัวเปรี้ยวเราก็ไม่เอาไว้เราก็ไม่เอาไว้นะเว้ยไอ้นี่มานี่เลย skill ไม่โดนอีกอยู่เฉยดิอยู่เฉยอยู่เฉย skill ไม่โดนนะเว้ยโอ้ยติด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 อ่ะนี่เรียบร้อยเก่งจริงๆอ่ะคนที่แบบว่าเวลไม่ถึงเวลน้อยๆนะครับบอกเลยว่าเก่งกับคนแบบคนแก่คนเด็กนะครับเก่งกับคนแก่คนเด็กเก่งกับคนโตๆสู้ไม่ได้นะมานี่โอ้โอ้โอ้โดนโมจิโดนโมจิจะไปไหนเหมือนแบบช่วงกำลังฝึกลากหัวเลยคิดถึงช่วงนั้นจังรู้สึกว่ากำลังฝึกลากหัวอยู่เลย ไม่เล่นนานก็ถือว่าแบบมาบอมๆแล้วกันทุกคนเล่นบ่อยๆก็น่าจะแบบ พอสู้คนอื่นได้เหมือนเมื่อก่อนละมั้งแต่ว่าเราไม่มีเผ่า V4 ซึ่งมันน่าจะสู้ยากนิดนึงแต่จริงๆก็อาจจะไม่นิดนะโอ้ยดีกับต่อยจังเลยโมจิต่อยแรงจังมานี่โมจิตื่น vs โมจิไม่ตื่นแต่ว่าใจเราถึงพึ่งได้นี่ต่อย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 แล้วก็จับต่อมานี่เลยกระเด็นไปแล้วแล้วเซิร์ฟมันก็ ping ด้วยประเด็นลำบากลำบนจริงๆเซิร์ฟ ping 200เซิร์ฟ ping ก็ยัง skill ได้นะเอาจริงๆทำไปเล่นอุ้ยจับได้จับได้จับได้ไปไหนแล้วอะอุ้ยฟ้าอีกหนึ่งทีมานี่เฮ้ยไม่อยากตายอยากฆ่า โอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ โอเค เอาล่ะทุกคนกลับมาล่าค่าหัวให้หายคิดถึงนะครับถึงแม้ช่วงนี้พี่มันจะกากก็เถอะแต่พี่ขอเวลาหน่อยละกันทุกคนพี่ขอเวลาหน่อยละกันนะครับถ้าเกิดพี่จริงๆพี่อยากหาซื้อรหัสมากเลยรหัสที่แบบว่าสะอาดแล้วก็มีผลถาวรครบมีของครบทุกอย่างแต่ว่าอยากได้สะอาดที่แบบไม่มีการล็อกมือไม่มีมงไม่มีหมวกสามารถทักมาขายได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่สะอาดอย่าทักมานะไม่ซื้อแน่นอนนะครับทุกคนโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับสำหรับการ comeback กลับมาทำ YouTube ในรอบ 2 สัปดาห์นะครับทุกคนเพราะว่าติดโควิดนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากร้าน Jamemy ช็อปเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากไลค์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์บ่อยๆนะครับทุกคนเจอกันครับวัยรุ่นจุ๊บๆ